ว่าไม่ซาใจมึงบอกกูเสียสักเกิดอันนี้กูห้องเพลงกูบอกได้คลายระเบิดกูลับอังกฤษก็ได้ถ้าพวกมึงนั่นเข้าใจ I'm forty forty five I'm the forty from five forty สวยจีโฟ I'm the forty s i n shot funny funny so I'm the forty s s i t สวยสักกูฟีดโฟมฟันน่าฟูฟีแล้วโ f i ้ e ไปจังใดที่กูแล้วไปพวกมึงเข้าใจบอกพวกมึงเข้าใจบอกเอ กูบอกแมนดอกดาลากูเป็นคนธรรมดากูเริ่มไปจากศูนย์กูแต่ไปฮอดลอยจากที่เคยกินเกลือแต่ตอนนี้กูกินก้อยแต่ก่อนกูบอกเคยใส่ซ้อยแต่ตอนนี้กูมีฮอตเพล็ดพอาพวกนักเลงคี์บอร์ดกูบอกสนใจมึงดอกถึงกูเป็นเด็กบ้านนอกแต่พอกูบอกกระจอกเองกูจะเห็นในสิ่งที่กูมากและกูจะเสใจในทุกคนที่กูห่างเอง